สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News โทนี่บอกก้าวไกล ด่าประวิตรแล้วใช่ว่าจะได้ประชาธิปไตยทันที ด้านปิยบุตรบุกถามชื่นมื่น ทักษิณชินวัตรหรือโทนี่ อดีตนายกรัฐมนตรี ได้ร่วมสนทนาในรายการ Care Talk X Care clubHouse ครั้งที่ สิบสาม ในตอน ทางออกประเทศทางรอดประชาชนผู้ร่วมเสวนารายหนึ่งได้สอบถามถึงประเด็นความขัดแย้งของพรรคร่วมฝ่ายค้าน ที่ไร้ชื่อของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยโทนี่กล่าวว่าไม่มีอะไร ใจร้อน ไม่ได้ดั่งใจก็หงุดหงิดเป็นเรื่องธรรมดา แต่การเมืองใจร้อนไม่ได้ ต้องมียุทธศาสตร์ ถ้าจะด่าให้มัน ด่าให้ได้ทุกคน ด่าเวลาไหนก็ได้ แต่ลงคะแนนก็แพ้อยู่ดีเราต้องคิดว่าจะด่าอย่างไรให้ชนะ ต้องมียุทธศาสตร์ ครม.มี สามสิบหก คน คนดูที่บ้านก็เบื่อ ประวิตรมีหน้าที่อะไร เป็นรองนายก ไม่ค่อยได้ทำอะไร การอภิปรายก็ต้องดูปัจจุบัน วันนี้เป็นเรื่องโควิด การบริหารงาน บางอย่างมีหลักฐาน บางอย่างไม่มีหลักฐาน แต่การอภิปรายควรมีหลักฐาน มีข้อมูลชัดเจน ในการอภิปรายเขา โทนี่กล่าวต่อว่าวันนี้พรรคร่วมทำงานร่วมกัน ก็มาบอกต้องใจเย็นๆ พรรคก้าวไกลถ้าจะทำงานร่วมเพื่อประชาธิปไตยแล้วอย่าใจร้อน ทะเลาะกันทำไม พวกเดียวกันทั้งนั้น ภารกิจคือต้องทำงานร่วมกัน เพื่อต่อสู้เพื่อได้ประชาธิปไตย ไม่ใช่ด่าประวิตรธรรมนัสแล้วจะได้ประชาธิปไตยและพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคเก่าแก่กว่า ยี่สิบ ปี ก้าวไกลไม่นานนี้เขาเจอต่างกัน ในที่สุดคือต้องทำงานร่วมกัน อย่าทะเลาะกันเป็นเด็กไปได้ โตแล้ว ทั้งนี้ยังมีผู้ร่วมเสวนารายหนึ่ง ขอให้โทนี่ได้ส่งเสียงถึงสสฟากรัฐบาล ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งโทนี่กล่าวว่าสามสิบเอ็ด สิงหาคม จะมี clubhouse อีกครั้ง จะเปิดยุทธศาสตร์ในวันนั้นที่จะพูดถึงพรรคร่วมรัฐบาล วันนี้เร็วไป ทั้งนี้ผู้ร่วมเสวนารายหนึ่งก็ได้ถามคำถามถึงความเห็น เรื่องการเยียวยาผู้เสียชีวิตจากโควิด โดยโทนี่ระบุว่าจริงๆแล้วเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาล เมื่อเกิดโรคระบาด เรื่องนี้มีในรัฐธรรมนูญที่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่าย ถ้าผมเป็นรัฐบาล โรงพยาบาลไหนรับผู้ป่วยไปก็วางบิลกับรัฐบาลเลย ถ้าป่วยและหากตายก็ต้องมีระบบช่วยเหลือเยียวยา ความที่รัฐบาลเหมือนสันหลังหวะไปฟ้องรัฐบาลนายกปูเรื่องการเยียวยาเลยไม่กล้าเยียวยาใครนี่เป็นหน้าที่รัฐบาลนี่เป็นภัยธรรมชาติรัฐไม่มีประสิทธิภาพพอการรับผิดชอบและเยียวยาควรจะมีถ้าผมอยู่ผมให้อย่าว่าแต่สมัยนั้นผมยังบอกเลยว่าใครตายด้วยหวัดนกผมยังให้เลยซาด้วยก็รักษาฟรีแถมเงินให้ด้วยถ้ารัฐบาลเด็ดขาดทำงานเป็นเราการันตีได้ทุกอย่างเสียเงินไม่เยอะด้วยถึงเวลาก็ต้องจัดการจริงจังและระบุว่าหากให้เงินเยียวยาคนละ ห้าแสน บาทถ้าหมื่นคนให้ ห้าแสน ก็เพิ่ง ห้าพัน ล้านนิดเดียวต่อมานายปิยบุตรแสงกนกกุลได้ร่วมพูดคุยใน clubhouse ถึงประเด็นการเยียวยาดังกล่าวนายปิยบุตรกล่าวว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่เข้าใจเพียงพอหรือรู้จักแต่ไม่คิดจะเยียวยาจึงอยากพูดวันนี้เผื่อรัฐบาลจะฟังอยู่การเยียวยานั้นมีสองระบบคือ หนึ่ง รัฐไปละเมิดประชาชนคือเจ้าหน้าที่ไปทำเขาเสียหายต้องไปจ่ายเงินชดเชยเขาและสอง รัฐไม่ได้ทำอะไรแต่ประชาชนเสียหายจากสิ่งที่รัฐมีอำนาจทำแต่ไม่ได้ทำรัฐบาลนี้ไม่เก็ตเรื่องนี้ยกตัวอย่างสิ่งที่มีมานานอย่างเวนคืนที่ดินทุกรัฐบาลทำได้หมดคือต้องเอาเงินมาเยียวยาชดเชยถ้าเวนคืนที่ดินอย่างตอนไข้หวัดนกก็เยียวยาไปแม้ว่ารัฐจะไม่ได้ทำอะไรหรืออย่างรัฐบาลยิ่งลักษณ์เยียวยาผู้ชุมนุมมารอบนี้ในต่างประเทศอย่างที่ปารีสร้านอาหารได้ประมาณร้านละ สี่หมื่น ยูโรก็ cover หมดแต่ไทยมันไม่มีเลยมันไปทำให้เดือดร้อนประชาชนที่ต้องฟ้องคดีแต่ทำไมรัฐไม่จ่ายเยียวยาให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยต้องไปขอต่อแถวนี่สำคัญจริงๆนี่ก็มีการไปฟ้องกันหลายคนเรียกค่าเยียวยากลับมานายปิยบุตรกล่าวต่อว่ารัฐบาลควรออกมาเป็นระเบียบเลยไปทำพรบแทนที่จะเหมาเข่งเรื่องหมอก็เติมเรื่องเยียวยาไปเลยคนเสียชีวิตบาดเจ็บเขียนไปให้หมดเลยน่าเสียดายที่รัฐบาลไม่ค่อยคิดคือรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้มองประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจเจ้าของประเทศขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนอย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ